สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่น้องแฟนเพจคูโบต้าจากเกษตรยนต์ทาง Facebook และช่องทาง YouTube นะครับผมมื้อนี้ก็พบกับเซวออีกเช่นเคยนะครับผมเลิกงามยามดีมีนัดส่งรถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น M9808 ขนาด 98 แรงม้านะครับคันนี้เป็นของคุณพี่นิตยานะครับผม คุณพี่นิตยาก็เลือกเป็นตัวรถใบมีดเครื่องปลูกอ้อยแล้วก็ผานซีนะครับผมทรงอยู่บ้านห้วยซ้อตำบลห้วยม่วงอำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นนะครับผมเลิกงามยามดีเลยวันที่ 11 มีนาคม 2568 นะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่นิตยาเลล่าเลยนะครับผมที่ไว้วางใจที่มาเลือกใส่บริการกับทางร้านคูโบต้าจากเกษตรยนต์จังหวัดหนองบัวลำภูเทเซวอดูแลโอเคมื้อนี้เดี๋ยวไปส่งเลยนะครับ มาฮอดแล้วนะครับผมบ้านของคุณพี่นิตยานะครับ บ้านห้วยซ้อ ตำบลห้วยม่วง อำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นนะครับผม เลิกงามยามดีเลยนะครับผมวันที่ 11 มีนาคม 2568 นะครับผม M9808 ขนาด 98 แรงม้า ตัวรถใบมีดเครื่องผูกอ้อยนะครับแล้วก็ ผานซีนะครับผม วันนี้ยัดมาเต็มคันรถเลยมากับซางเจนะครับ มาถึงเที่ยงนะครับผม เลิกลูกค้านี่คือ ฮอดบ้านนี่คือห้ามเกินบ่ายโมงนะครับ <laughs> เลิกงานของลูกค้าเลยนะครับ สวยงามนะครับ นี่ก็เป็นเครื่องปลูกอ้อยตาช่างนะครับผมรุ่น SP 920นะครับ เป็นรุ่นของ M98 เลยนะครับ นี่ก็จะเป็นพานซีนะครับพานซีก็รุ่น DP 264L นะครับผม สวยงามนะครับ โอเค เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ
แผ่นที่4นะครับก็จะได้จ่ายแค่ จะค่อยไปเรียนคนเนาะ ก่อนอื่นนะครับจุด safety นะครับที่ให้ในรถสตาร์ทติดมีอยู่2จุดนะครับหลักๆนะครับ PTO นะครับก็คือต้องอยู่ตำแหน่ง off
เก็บตังค์ปลายทางเข้าใจไหม
นะครับ สมมติว่าเขาผลักมาข้างหน้าเบิ่ง เนี่ย ออกไปก่อนนะครับ อันนี้เป็นเบรก อันล็อกเบรกเมื่อ ถ้าเกิดว่าระบบไฟมีปัญหานะครับกลับมาเช็คเบิ้งอยู่น้ำนี่ได้นะครับก็ดึงออกมาเช็คเบิ้งนะครับเดี๋ยวเบิ้งก็ได้ ถ้ามันขาด ดึงลงมา มันบ่ขึ้นนะครับเขาก็ต้องอยู่ซอยหน่อยนึง นะครับไม่ขึ้นเอง อันนี้จะเป็นตะแกรงดักดอกหญ้า
สู้ตาย ซ้ำกำลังนมกำลังแน่น
งัดเลย อันนี้เป็นกรองอากาศนะครับกรองแห้ง นะครับแต่ทีนี้เป่าทุกเช้า นะครับหรือว่ามือละ2เที่ยก็แห้งเดียว นะครับเป่าข้างบนนะครับลงข้างล่าง นะครับข้างล่าง ตัวนี้จะเป็นตัววัดค่านะครับถ้าเกิดว่ามันสกปรกนะครับแสดงว่าตัวนอกมันสอนเราเขาก็เปลี่ยนทั้งสองเลย นะครับ อันนี้เป็นการวัดน้ำมันไฮดรอลิกข้างหลัง ครับบ่ให้ตั้งว่ากินล่างต้องให้มันกินบนนะครับ หาน้ำมามัดไปพร้อมครับเชื่อว่ามันหลุดเสียหรือว่าไม่มันมา ต่ำ เวลาเขาถอยหลังมากนะครับ
โอเคครับผมมื้อนี้ก็ได้มาส่งมอบรถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น M9808 ขนาด 98 แรงม้าให้กับคุณพี่นิตยากับคุณพี่นะครับผม ส่งอยู่บ้านห้วยซ้อ ตำบลห้วยม่วงอำเภอภูผาม่าน จังหวัดขอนแก่นนะครับผม ของเฮานี่เฮ็ดเกษตรทางด้านใดพี่คือได้เลือกใส่เจ้าตัวใหญ่นี่พี่
เฮ็ดอ้อยจ้ะ
เฮ็ดอ้อยเป็นหลักแล้วก็
จ้ะ
จะเริ่มขยับขยายทานอ้อยหลายขึ้นอีกเนาะพี่เนาะก็ได้เลือกใส่เจ้าตัวใหญ่นี่เนาะพี่นะครับผมกาเลือกงามย่ำดีนะครับผมวันที่ 11 มีนาคม 2568 ก็ต้องขอขอบคุณนะครับผมคุณพี่นิตยากับคุณพี่หลาย ๆ เด้อครับผมที่ไว้วางใจที่มาเลือกใส่บริการกับทางร้านคูโบต้าเกษตรยนต์จังหวัดหนองบัวลำภูเดี๋ยวผมขอนิ้วโป้เยี่ยมใส่กล้องนะพี่ เยี่ยมนะพี่ครับ เยี่ยมเลยครับ